แดงอโยธยานะคะ เรามาดูกันว่าเนื้อข้างในจะขนาดไหน ต้นเนี่ยยังประมาณสักปีเศษ แต่ว่าด้วยความที่เราปลูกแบบชิดกันเกินนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็แบบช่วงที่ปลูกเนี่ยเราให้มันพึ่งพากัน เพราะว่าเราปลูกแบบ ต้นไหนไม่สวยต้นไหนตายก็ปล่อย แต่ว่าถ้าต้นไหนที่มันดีเราก็ให้มันขึ้นมานะคะ ทีนี้แดงอโยธยาช่วงนั้นที่เราปลูกเนี่ยเรายังปรับปรุงดินยังไม่ดีพอนะคะ เพราะว่าเราทดลองด้วยมันเป็นงานของเรา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ้ย เนี่ย อันนี้ลูกแรกเลยนะคะ ลูกแรก เดี๋ยวเราผ่าให้ดูนะว่าลูกแรกของแดงอโยธยานี่ได้ประมาณ ต้นประมาณปีกว่า แต่บอกก่อนว่าเราบำรุงไม่ดีนะคะ เราบำรุงดินไม่ดี แต่ว่าเนี่ยถ้าลูกแรกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ลูกแรกมันจะไม่ค่อยอร่อยหรอกเนี่ย ผิวเป็นไงคะผิวแดง อันนี้แดงอโยธยานะคะ ปลูกแบบปลอดสารนะ เราไม่ใช้สารเคมีใดๆ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ก็ เราก็ปลูกแบบใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเราเป็นหลักนะคะ นี่ผิว ชิมให้ดูนะคะ อืม ครบรส อืม มันเปรี้ยวผสมหวานนำนะคะ แล้วก็ ความที่กรอบเนี่ยกรอบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่า เนื้อที่มันฟูอะค่ะ ก็ฟูได้ระดับหนึ่ง แต่ว่า ออกเปรี้ยวมากกว่า เพราะว่าตัวนี้ดินที่เราทำเนี่ยนะคะ ก้มดูก่อน ดินที่เราทำเนี่ยค่ะ ปกติดินเราจะเป็นดินลูกรังแบบนี้นะคะ ดินที่เป็นดินลูกรังแบบนี้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ปลูกออกมาเนี่ย จะเปรี้ยว เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงดินเขาก่อนนะคะ พักหลังมาเราก็เลยใช้วิธีการที่ขุดหลุมเลย แล้วก็เอาพวก อ่าธาตุไอเอาเอาพวกไออาหารที่เป็นเศษอาหารนะคะ เพราะว่าเอ่อเราทำปุ๋ยน้ำหมักเนี่ยเราทำเยอะแล้ว มีหลายถังมากเลยเยอะมากเลย เราก็เลยตัดสินใจเอาพวกเศษอาหารเนี่ยขุดหลุม นะคะ ขุดหลุมแล้วก็เทเอาเอาพวกนี้ใส่ แล้วเราจะมีไก่ไก่ก็จะมาจิกกินนะคะ ทีนี้เราก็ เราก็มาดูว่าแบบเออมันดีขึ้นไหม รู้สึกว่าอันเนี้ยเราทำได้ประมาณ สิบห้าวันได้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เท่าที่ดูก็คือรสชาติอะไรเขาดีขึ้น อันนี้ก็ เอ่อเป็นสิ่งที่เราจะแนะนำนะคะ ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีปลูกไว้แถวบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าของเนี้ยต้องบอกก่อนว่าทำไมเราปลูกถึงแออัดอย่างนี้ เพราะว่าเราเป็นโมเดลนะคะ ภายใต้แบรนด์เรานะ เราก็ทำเป็นโมเดลที่ ทำคลังอาหารทานเองนะคะ เพราะว่าเราก็จะปลูกหลากหลายเลย มีทั้งฝรั่ง มีทั้ง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอามาฝากไว้นะคะ เป็น เอ่อ ผักเชียงดาแล้วก็จะมีมะเขือเทศเนี่ยค่ะเพราะว่าเราปรับปรุงดินเนาะ พอดินเราดีแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะปลูกอะไรมันก็งามหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำนะคะคือหนึ่งเราต้องปรับปรุงดินก่อนเราต้องเตรียมหลุมก่อนอันนี้เถียงไม่ได้เลยเพราะว่าพอเราทำมาเอ้ยมันไม่ต้องเราใส่เข้าไปเลยทำไปเลยแต่ผลที่สุดมาเนี่ยธาตุอาหารมันไม่มันไม่พอนะเพราะว่าส่งให้พืชไม่พอพอพักหลังมาเนี่ยเราหนึ่งน้ำก็ต้องดินต้องดีก่อนสองน้ำก็ต้องดีด้วยนะคะน้ำต้องมีน้ำนะแล้วก็สาม พันธุ์ของเราเนี่ยต้องดีด้วยเพราะว่าถ้าพันธุ์ดีเนี่ยมันไปเร็วมากแล้วก็รสชาติที่ออกมาเนี่ยมันก็จะ อร่อยมากเลยนะคะอันนี้คือภายใต้แบรนด์เรานะที่ใครที่ใครเคยดูของเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเราแบบทำโซนนี้มาเนี่ยโหแบบ หลายอย่างเลยนะคะเนี่ยเหมือนต้น มะเดื่อฝรั่งนี่เหมือนกันนะมะเดื่อฝรั่งเนี่ยที่เรามีเหตุผลนะคะที่เราทำอย่างนี้เพราะเราอยากรู้ว่าโครงสร้างต้นเขาเนี่ยเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนนี่ปลูกมาหลายปีแล้วลูกมันก็ออกเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ทันนกเราก็ปล่อยให้เขาทานด้วยอันนี้เข้าสู่ฤดูแล้งละปรากฏว่าเขาก็ยังให้ผลผลิตแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ตัดลูกมันไม่โตลูกมันก็จะเล็กแต่เล็กนะมันมีเยอะนะคะแล้วเราก็จะชิมรสชาติก่อนเลยแล้วเราโครงสร้างมันก่อนเอาเอาเอาขนาดต้นก่อนเอาอายุมันก่อนแล้วเราค่อยมาตัดแต่งทีหลังเพราะว่าเราก็เผื่อแผ่สัตว์ด้วยนะคะเราก็ให้เขากินด้วยเพราะว่าช่วงที่มันไม่อร่อยเราไม่ต้องเก็บเราก็ปล่อยให้นกเขากินก็จะมีระบบนิเวศที่ดีและอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราทำนะคะ ใครเห็นคลิปนะว่าอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะสิ่งที่เราทำก็คือเราทำเราดูแลเรื่องของดินเราไม่ทิ้งดินหนึ่งดินเนี่ยจะต้องมีเอ่อเอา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 ในโหมดของการเพาะปลูกก่อนนะหนึ่งดินเนี่ยถ้ามันไม่ดีเลยแล้วเราอยู่นั้นเราย้ายออกไปไม่ได้เราก็ต้องทำมาดินให้ดีหนึ่งเนี่ยเอาให้ดินร่วนซุยก่อนดินที่เหมาะสมแก่การที่จะลงพืชก่อนแล้วดินที่มีธาตุอาหารครบก่อนนะแล้วทำให้เขาไม่เกิดโรคอันเนี้ยคือสำคัญ แล้ววกกลับมาเราเนี่ยต้องยืนเราต้องเดินนะคะเนี่ยเราสัมผัสหมดเลยทีนี้เราจะมาใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาฆ่าเนี่ยมันไม่ได้ถึงจะปกป้องขนาดไหนเนี่ยเราต้องหายใจเราต้องสูดอากาศเข้าไปเพราะนั้น สิ่งที่เราทำก็คือ ตัวปรับปรุงดินที่พร้อมปุ๋ยเข้าไปเลยก็คือพอเราทำตรงเนี้ยเราก็เลยทำเอาอาหารกินเองก่อนเราก็ต้องทำปุ๋ยของเราเองนะคะก็คือหนึ่งเราต้องให้ดินที่ดีเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะแลกประจุเลยสำหรับของเรานะคะประจุบวกแลกประจุลบเสร็จแล้วสร้างโครงสร้างห่วงโซ่อาหารภายในดินเพื่อให้มีทั้งออกซิเจนมีทั้งอาหารการกินมีบ้านมีสรรพสิ่งมีสรรพชีวิตที่เป็นห่วงโซ่ในดินเนี่ยแล้วทำให้รากของพืชเราเนี่ยเดินได้ สะสมอาหารแล้วส่งให้กับพืชได้เพราะนั้นเนี่ย ฝรั่งต้นนี้นะคะต้นนี้จะเก็บไว้เยอะนี่ต้นนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์แตงโมเนาะอีกชื่อหนึ่งของเขาอ่ะน่าจะเป็นสุยมี่หรือเปล่าเนี่ยก็คือใบมันจะเรียวแหลมแต่ว่ามันจะดกนะคะทีนี้เราก็เรากินไปแล้วประมาณสองชุดชุดแรกนี่คือแบบ ต้นยังไม่ถึงปีเราชิมไปแล้วมันก็เปรี้ยวมันไม่อร่อยมันแล้วมันก็เนื้อไม่ฟู อีกรอบนึงมาเนื้อฟูแต่ว่าเราก็เก็บไว้น้อยเพราะว่ากลัวต้นมันจะแบบไม่ไม่ไม่ให้ผลผลิตเยอะเราก็เก็บไว้ไม่มากเพราะเราได้กินชุดแรกละพอชุดต่อไปอันนี้คือชุดที่สามแล้วชุดที่สามที่ต้นโตแล้วนะคะต้นก็ประมาณประมาณได้ประมาณปีกว่า ปีกว่าแล้วทีนี้เขาเหมือนกับเขาแบกได้แล้ว เขาบอกว่าคนที่เขาปลูกนะคะเขาบอกว่าอันนี้เราตัดแต่งไปเยอะเลยนะเพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นแบบเหมือนกับเป็นโดมเลยทั้งหมดเนี่ยเป็นสายพันธุ์ฝรั่งทั้งหมดเลยคือได้ร่มด้วยได้ออกซิเจนด้วยเพราะว่าเราต้องสัมผัสกับเขาเนี่ยเราได้ออกซิเจนด้วย แล้วถึงเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยนะคะ เราสิ่งที่เราได้คือเอ่อ ความที่เราแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราต้องยกแขนยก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 เวลาเราไปออกกำลังกายนะคะถ้าเราไปออกกำลังกายเนี่ยมันเสียฟรีแล้วก็ออกกำลังกายค่ะต้องยกนะช่วยระบบน้ำเหลืองด้วยยก แล้วก็หุ้มนะคะทีนี้เราก็จะไม่ทำสูงเกินไปเราจะทำอยู่สามระดับคือ อ่าระดับที่หนึ่งจะอยู่ระดับนี้นะคะอยู่อยู่ที่แบบว่าต่ำกว่าเอวนิดนึง แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ประมาณลิ้นปี่นะคะแล้วก็มาถึงหัวนี่นะแล้วก็นู่นเลยแต่ว่าทุกอันเนี่ยจะต้องได้แสงหมดเลยเราต้องให้แสงนี่ยิงผ่านหมดนะคะแล้วก็ต้องผ่านลงดินด้วยนะที่สำคัญเพราะนั้นเนี่ย ถ้าใครเห็นคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วเราไม่จะฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะเบอร์นะเบอร์โทรก็สามารถที่ add ไอ ดี ไลน์ แล้วก็สอบถามได้เลยเราสิ่งที่เราทำก็คือการที่เราจะปรับปรับปรุงดินนั่นแหละแต่ว่าเราเสริมความเป็นปุ๋ยเข้าไปธาตุอาหารหลักรองและเสริมต้องครบคือครบเราเน้นที่ครบแล้วพืชต้องมีความ มีความที่แข็งแรงต้านทานโรคนะคะต้านทานสภาพอากาศอันนี้เราใส่ไปภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราหมดเลยคือทำให้ง่ายแต่อย่างหนึ่ง สำคัญคือหนึ่ง เอาออกซิเจนเข้าใส่ในดิน แล้วให้เราเหยออกซิเจนออกมาอันนี้สิ่งที่น้ำอ้อยทำมานี่โรงงานเราย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้มุ่งจะขายอย่างเดียวเพราะเราไม่ใช่แบบธุรกิจที่จะมุ่งแต่การค้าหรือหวังผลกำไรอย่างเดียวอย่างหนึ่งคือหนึ่งเราใช้ product เราด้วยแล้วเราก็ต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยเพราะนั้นหนึ่งดินก็ต้องตรวจสองพืชที่ผลผลิตออกมาเราตรวจหมดไม่มีเคมีตกค้างไม่มีสารแคดเมียมไม่มีใดๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีใบการันตีหมดเลยก็อย่าลืมนะคะถ้าเพื่อนๆใครสนใจก็เข้าไปดูในเบอร์ด้านล่างก็ฝากในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องปลอดภัยทั้งผู้บริโภคนะคะแล้วก็ผู้ผลิตเองเนี่ยหัวใจสำคัญเลยถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปหรือคนในครอบครัวเราเป็นอะไรไปหรือว่าบริวารของเราที่เป็นคนงานเราเป็นอะไรไปเราก็จะขาดหมดเลยเหมือนกับ คนที่มันขาดแขนขาดขา จะให้ดีนี่ก็คือบริสุทธิ์ตั้งแต่ดินนะคะเราอย่าคิดจะเอาจากดินอย่างเดียวเราต้องให้ดินก่อนแล้วดินถึงจะให้เราเราเลี้ยงดินดินเลี้ยงพืชพืชเลี้ยงเรานะคะเพราะฉะนั้นวงจรห่วงโซ่พวกนี้มันเป็นห่วงโซ่ที่ถูกต้องแต่สิ่งที่สำคัญคือเราใส่อะไรไปเราฆ่าถ้าเมื่อไหร่ขึ้นคำว่าฆ่าเมื่อไหร่นะคะสิ่งที่จะได้กลับมาเนี่ยเขาก็ต้องมาฆ่าเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยจะไม่เน้นการฆ่าสักอย่างเลยเน้นที่การสนับสนุนห่วงโซ่แต่ที่สำคัญคือเราจะไม่มีแมลงเห็นไหมคะ เราจะไม่มี เราใบหนาขนาดนี้นะคะแล้วช่วงนี้วันที่ยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอ่อหนาวนะคะอากาศเย็นแล้วก็เอ่อที่จริงแล้วมันจะต้องมีพวกพวกไอ้ลาดำลาขาวเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเราไม่เจอเลยนะคะหรือว่าเจอแล้วมันก็ไม่เป็นผลมันก็ไม่กระจายเนี่ยค่ะเนี่ยจะว่าไม่เจอเลยหรือก็มันก็เชิงแต่ว่าพืชป่วยเห็นไหมคะถ้าพืชป่วยนี่ใบนี่หักนะ นี่ มานะจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพี้ยไฟนะคะก็จะไม่มีมันเราก็จะปล่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มี ใบนี่จะสะอาดหมดเลย นี่นะคะสิ่งที่สำคัญคือเราอยู่กับเขาเพราะว่าอีกหน่อยมันก็จะเต็มไปด้วยสังคมผู้สูงวัยของเราก็เลยเน้นตรงที่ว่า เราปรับปรุงดินด้วยแล้วใส่ความเป็นธาตุอาหารเข้าไปด้วยใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยพูดง่ายแต่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะเข้าแลบหมดมีใบรับรองทุกอย่างถูกต้องหมดแต่ง่ายคือแค่ใส่ลงดินแล้วมีน้ำให้พอ ของเขาแค่นั้นพืชเติบโตได้โดยที่มีภูมิต้านทานไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ค่าค่ะไม่มีอะไรให้ค่าถ้าเราลดการใช้ทุกอย่างลงนะคะถ้าไม่ใช้เลยถ้าประเภทค่าเราไม่ใช้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยเคมีเราเสริมได้นะคะจะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยมีมากขึ้นแต่ถ้ามันดกแล้วดกแล้วต้องต้องอร่อยด้วยต้องต้องสวยต้องอร่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องไม่มีสารเคมีตกค้างต้องไม่มีโรคนะพอเราหยิบขึ้นมากินแล้วปุ๊บกินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าอร่อยกว่าทุกรอบอันนี้เราเพิ่มเข้าไปก็คือ ขี้ไก่กับขี้วัวนะคะอันนี้เป็นปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์เพิ่มเสริม อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะฝากเบอร์ไว้ในลิงก์ด้านล่างวันนี้น้ำอ้อยฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะผลิตอาหาร ให้ครอบครัวเราแล้ว ให้กับชาวโลกอย่างปลอดภัยนะคะวันนี้น้ำอ้อยฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ